หน้ามองกล้องหนูมองกล้องเร็ว มองกล้องเร็วเดี๋ยวขึ้นเขาแล้ว
ไม่ขึ้นถนนนะครับ ไปนั่งกับย่า
แกนี่ไม่รู้เรื่องเลยสิ
ไปไปเลย โอ้ยโอ้ย
ไปไหนเอาไปไหนอ่ะ
แบงค์
ไปไป
อ่ะอันนี้ฝั่งนี้ค่ะ
เอาให้น้องอันหนึ่งก็ได้ฉันมีที่นอนเป่าลมอยู่ มันจะได้นอนปูไปพลางๆต้องไป
แบงค์ ของอ่ะ
นี่เขาปูให้พี่จิ๊บเนี่ย
เร็วเร็วเร็วเดินไปเร็วเร็วเร็วเดินไปดูดิ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะก่อน
ไม่เหมือนเขาใหญ่แบบมีรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เหมือนพวกน้ำตกวังเนนพวก แต่ก่อนพี่กลางอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
จริงๆน้ำมันใสนะแต่ว่าคนเดินแล้วมันเลยขุ่น หนูเดินไปเองเลยลูกหนูเดินไปเลย หนูเดินไปเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันเล่นไฟบ้าง
หนูเดินไปได้เลยเดี๋ยวพ่อเปียกไง
เป็นไม่อยู่ไหน ใจรู้ยังว่าผม
นั่นนั่นนั่น นั่น จูงน้องไปลูกไป
ถ่ายรูปแล้วอย่างดีถ่ายรูปอย่างดีเลยเด็กถ่ายรูปดี
พ่อฝั่งนู้นไป เดินไปขึ้นฝั่งนู้นนะ
ดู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 วิ่ง ดูย่องดูย่อง
นี่ชัดเลย
มันกินผลไม้ไง เอาไปขึ้นไป เดินเองไหมลูก พอแล้วมาเถอะ ไม่มันเป็นต่อม เหมือนเป็นต่อมน้ำมันพวกเกี่ยวกับพวกมันอะเรียก
สวัสดีค่ะ
กับ ประมาณนั้น ยิ่งเวลาถึงวัยมันปุ๊บมันจะเอาตัวเนี้ยไปถูตามต้นไม้
พี่อีฟระวังนะ
นี่แหละเรา
พี่ปานมานี่เร็ว
เฮ้ยมึงไม่มากลางเดือนนี้เลยวะ
ก็ตอนแรกเขาไม่ให้ออกนอกเส้นแล้วทีนี้เขาให้ออกนอกเส้นได้
นี่ขานี่ขานี่มาขานี่มาขานี่มาขานี่ แม่โอ้ยเปียกเลยพ่อเปียกเลย มาพ่ออุ้มค่ะ ปัน เย็นไหม
เย็นมากเลยทุกคน
<laughs> เออมาแปลงพ่ออุ้มค่ะ สนุกชอบไหมคะ
เป็นลุมอยู่ใน
อยู่เป็นลุมอยู่ใน
เขามาขายของ บอกพี่หนูนะหนูคิดว่าน้ำเป็นยังไง
ห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะ โอ้โหเสียง เรียกไม่ได้นะแต่ก็พอโอเค เออหนูมีท่าด้วยลูก
อันนี้ของแม่ คืออะไร เป้กับอีฟถ้วยหนึ่งเอหลีถ้วยหนึ่งแม่ก็ถ้วยหนึ่ง
อยู่นู่น
ทำไง ไหนคะ
นู่น
บอกพี่ปันซิบอกพี่ปันดูเม่น พี่ปันจ๋าดูเม่นหน่อยค่ะตาแบบขึ้นมาตรงลำตะคองน่ะขึ้นมา เออสะอาด
มัมมัมมัม มัมมัม ปันปันมัมด้วยกล้วย ปันปันครับ
ปันคะ นี่
3 โมงเนี่ยจะทันได้เก็บไปเนี่ย3 โมง ไม่รู้พับไงก็ได้ยัดเข้าไปเถอะเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ที่บ้าน แปลงไปไหนคะ
ขอกินยาคู ไม่ถอดรองเท้า
ปันปันครับ อาแพง เฮ้ยอาแพงหมกหมักหมกหมัก หมกหมัก
ชอบปากมันอะ
หมกหมัก
ปากแบบ
มาแล้วก็เคี่ยวลูกเคี่ยวแบบอร่อยอร่อย
ทำเหลือกตามองนี่
เออว่ะเพิ่งเห็นนี่จริงๆด้วย
อะไรเหรอ
ขี้แมงวัน
ไม่ทำนี่นะ
ปากดีแน่ๆนี่เลยนี่เห็นไหมนี่
อืมนิสัยมีตั้งนานแล้ว
เอานี่เอ้าทำไมไม่เคยสังเกต
อืม ยังว่ากลัวมันจะใหญ่ที่ตัด
อึแล้วอึแล้วอึแล้ว
เบาน้อยกว่าถุงเงินที่ยกทุกวันนี้
อ๋อ
จริง
ถุงเหรียญน่ะเหรอ โอ้โห สุดยอด
มันไม่ต้อง
นึกว่าจะไม่หลับก็หลับอยู่แค่ทั้งคืน
เออมันเย็น
เออแล้วมันเย็นอ่ะชอบไหมลูก
ไม่กินกำลังพอดีไง ถ้ากินเบียร์ต่อก็อาจจะนั่นก็ได้ ปานอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาครับ
อุ้ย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  เขามีกีตาร์สามารถฟาดคนตายได้ เอาไป
เดี๋ยวดิถือไปก่อนนี่ถือ ดีๆหันมาเอ้ยหันเห็นพ่อดิพ่อจะยกขึ้นนี่ถ่ายพ่อนี้เห็นไหมหนูเห็นในกล้องไหม เห็นไหมครับ
เห็นครับ
เออ
หนูจะไปกับพี่จิ๊บ
เฮ้ย
พ่อครับ
ครับผม ไปไหน แม่เช็คเกียร์ยัง ไม่ลืมแล้วนะเนาะ
อ่างั้นหนูลองกินเลย
มันอร่อยไหม
หมด
อร่อยไหมครับ
เอามันตายเลย